สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับกรุงเทพมหานคร จัดเวทีนำเสนอความก้าวหน้าการขับเคลื่อนแผนบูรณาการสร้างเสริมสุขภาวะคนเมืองในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสานพลังกรุงเทพมหานคร เดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตคนเมืองทุกช่วงวัย กลุ่มเปราะบาง ผ่านกลไกชุมชน ตั้งเป้าภายใน 5 ปี ครอบคลุม 50 เขต มุ่งสู่กรุงเทพมหานครเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน สำหรับการจัดเวทีนำเสนอความก้าวหน้าการขับเคลื่อนแผนบูรณาการสร้างเสริมสุขภาวะคนเมือง ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าการทำงานในระยะ 1 ปี พ.ศ. 2565 ถึง 2566 โดยได้ขับเคลื่อนผ่านกลไกการทำงาน 7 กลุ่มงาน คือ 1. พัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กแบบไร้รอยต่อ แพลตฟอร์มเติมเต็มพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและครอบครัว กลุ่มเปราะบาง 2. พัฒนากลไกหน่วยจัดการเพื่อหนุนเสริมการทำงานชุมชนอย่างมีส่วนร่วมทุกระดับ 3. การเข้าถึงทรัพยากรเพื่อยกระดับบริการปฐมภูมิ สนับสนุนกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม ให้ประชาชนเข้าถึงกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น เพื่อจัดการสุขภาพตนเอง 4. พัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรกลุ่มเปราะบาง พัฒนาศักยภาพคนพิการ เพื่อเพิ่มโอกาสได้รับการจ้างงานหน่วยงานในกรุงเทพมหานคร และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไร้บ้าน ให้เข้าถึงโอกาส มีที่อยู่อาศัย และได้รับความช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ 5. พัฒนาพื้นที่สุขภาวะสร้างสรรค์เพื่อทุกวัย 6. องค์กรสุขภาวะและการบริหารจัดการที่ดี จัดตั้งคณะกรรมการการพัฒนาสุขภาวะของบุคลากรในสังกัดกทม.และ 7. สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาสุขภาวะชุมชนในพื้นที่กทม.ค่ะ
จริงๆแล้วเราคุยกับทางกทมกับภาคีที่ปฏิบัติงานมาตลอดเลยนะครับเริ่มมาได้ประมาณ1ปีแล้วนะครับแล้วก็เราก็เริ่มจากฐานคิดของการทำงานบูรณาการอย่างเป็นระบบณขณะนี้เนี่ยเรามีพื้นที่กับโครงการนำร่องนะครับทั่วกทมเลยแล้วแต่ว่าเป็นประเด็นงานเกี่ยวข้องกับประเด็นอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นประเด็นงานเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนเข้มแข็งเราก็มีกว่า10เขตนะครับกว่าประมาณสัก200กว่าชุมชนนะครับหรือถ้าเป็นประเด็นงานเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเด็กเปราะบางเราก็เริ่มทำโครงการนำร่องเรื่องระบบนำร่องระบบเติมเต็มนะครับเข้ากับที่เขตลาดกระบังเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับเราเอาทุนเดิมงานของสรส.
บวกกับโอกาสทางนโยบายที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยทางท่านผู้ว่าเองนะครับแล้วก็ท่านรองสานนท์เองนะครับรองหลายๆท่านเนี่ยได้เปิดโอกาสแล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับก็เป็น1ปีที่เราทดลองทำงานร่วมกันอย่างมีระบบ แล้วก็มีรูปธรรมการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
กทมก็เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นนะก็เราก็ดูเรื่องพื้นที่เป็นหลักครับก็มีหลายประเด็นที่ตั้งแต่ผมเข้ามาก็ ท่านผู้ว่าก็มีนโยบาย200กว่าข้อนี่เราก็เอานโยบายทั้งหมดเนี่ยมาแมปกับยุทธศาสตร์ ซึ่งพอทราบจากพี่ใหม่ว่าสสเนี่ยมียุทธศาสตร์5ปี เราก็เอา2อันนี้มาแมปด้วยกันนะครับตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยเอามาประสานร่วมกันเลย นั่นแปลว่างานที่ทางสส สนับสนุนเนี่ยเป็นงานเดียวกับที่นโยบายของกทมเนี่ยทำร่วมกัน1ปีที่ผ่านมาอย่างที่ทางท่านรองประกาศสิทธิ์พูดเนี่ยคือเรามี sandbox หรือว่านำร่องเนี่ยหลายอันมากนะครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งดีแล้วก็มีทั้ง fail วันนี้ก็เหมือนเป็นการมาถอดบทเรียนกันแล้วก็ ปีหน้าเราก็คงต้องขยายสิ่งที่มันดีให้กระจายให้ครบ50เขต หรือว่าอย่างมากก็อาจจะต้องขยายมากที่สุดนะฮะอย่างวันนี้อาจจะไม่ได้มาอย่างสำนัก5เนี่ยผมว่าสำคัญมากก็เป็นสำนักที่กรุงเทพมหานครอยากปรับกายภาพเยอะมากท่านผู้ว่าอยากทำสวน15ที เรามีลานกีฬาอีก1,000 แห่ง แต่ว่าการออกแบบเนี่ยบางครั้งเราออกแบบด้วยความรวดเร็วอ่ะเพราะเราต้องรีบของงบประมาณแต่จริงๆแล้วการออกแบบเป็นเรื่องอะไรที่ละเอียดอ่อนต้องใช้การมีส่วนร่วมสูงนะครับการที่มีสสมาช่วยเนี่ยทำให้การออกแบบเนี่ยมันตรงเป้ามากขึ้นมันละเอียดขึ้นแล้วก็กทมก็สามารถเอาความต้องการนี้ไปของงบประมาณได้ตรงโจทย์ขึ้นเผลอๆบางทีใช้งบลดลงเพราะว่ามันตอบโจทย์เขาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากต่อยอดกับทางสสต่อไปด้วยครับ
ตอนนี้จะมีอย่างที่ว่านะครับจะมีถ้าคิดว่าจะมีสัก3กลุ่มงานเนาะที่น่าจะเดินหน้าได้เนี่ยอันแรกเลยจะตามที่รองสานนท์บอกเนาะก็คือเรื่องของเราใช้คำว่าเป็นพื้นที่การใช้ประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะพื้นที่สุขภาวะอันนี้จะตรงกันกทมอยากได้พื้นที่ในการทำงานสสอยากได้พื้นที่ที่ประชาชนเนี่ยจะได้ร่วมทำกิจกรรมหรืออะไรในเชิงของการสร้างเสริมสุขภาวะได้อันนี้ตรงกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยแล้วทางจริงๆทางนโยบายเนี่ยออกมาแล้วเนาะคือกทมเนี่ยออกมาแล้วนะครับส่วน15นาทีบ้างนะครับมีเป้าหมายชัดเจนแล้วจะทำเท่าไหร่อันที่2ก็จะเป็นในเรื่องของเราเรียกว่าเป็นกลุ่มเด็กเปราะบางนะครับเพราะว่าในไม่ใช่ในกทมอย่างเดียวในเมืองใหญ่ต่างๆเนี่ยเราเห็นว่าคือ part ของภาพรวมอาจจะโอเคและมีมาตรฐาน แต่กลุ่มที่มีความต้องการเป็นพิเศษหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขายังเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเสริมสานต่อได้นะแล้วก็ตัวท่านอาจารย์ชัชชาติเองเนาะท่านก็ให้ความสนใจนะครับคือตัวที่เราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มเติมเต็ม เติมเต็มเนี่ยเขาออกแบบขอใช้คำว่า journey หรือการเดินทางแล้วกันเนาะ ว่าเด็กเราใช้คำว่าเด็กเปราะบางหรือว่าเด็กกลุ่มเสี่ยงคนหนึ่งเนี่ยจริงๆชีวิตเขามันไม่ได้อาจจะไม่ได้เสี่ยงมาตั้งแต่เกิดนะแต่ว่าสภาพสังคมเนี่ยมันนำพาให้เกิดความเสี่ยงจนกระทั่งมีผลกระทบในเรื่องของต่างๆอ่ะในอนาคตในชีวิตของเขาจนกระทั่งโตเป็นสาวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้แพลตฟอร์มเติมเต็มเนี่ยคือการดีไซน์ที่เขาเรียกว่าไร้รอยต่อ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ นะมีการสกรีนความเสี่ยงอย่างไรแล้วก็หลังเกิดเหตุเรื่องของการเยียวยานะครับการช่วยพยุงขั้นต้นรักษาขั้นต้นเป็นอย่างไรอันนั้นก็จะอาจจะเป็น part ในเรื่องของภาครัฐนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเรื่องของการฟื้นฟูให้เขากลับสู่สังคมอันนี้ภาครัฐกับด้านสังคมต้องช่วยกันละนะครับเพราะฉะนั้นอันที่2เนี่ยคิดว่าแพลตฟอร์มเติมเต็มนะน่าจะอยู่ในช่วงของการขยายผล ท้ายที่สุดเนี่ยเราเห็นศักยภาพของชุมชนมากๆนะครับในกทมชุมชนเข้มแข็งมากๆแต่การเข้าถึงทรัพยากรอาจจะติดเมื่อกี้รองสานนท์ได้พูดถึงเรื่องระเบียบบ้างนะครับเรื่องกลไกการจัดการต่างๆบ้างเราก็มีโครงการที่3คือโครงการเราเรียกว่าโหนดพี่เลี้ยง คือโหนดพี่เลี้ยงเนี่ยทำงานเชื่อมต่อระหว่างกลไกของกทมหรือกลไกของภาครัฐ กับพื้นที่ปฏิบัติการข้างล่างของชุมชนหรือของภาคประชาสังคมโหนดพี่เลี้ยงครับจะช่วยพัฒนาศักยภาพของภาคประชาสังคมหรือชุมชนให้สามารถเข้าถึงทรัพยากรต่างๆได้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีสัก3โปรเจกต์ใหญ่ๆที่เราจะนำร่องแบบเข้มข้นนะครับขยายผลในปีต่อไป